คุณรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เราขาดการวิดีโอคอลกันไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะตอนคุยกับแฟน
จ๋าจ้าพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไม่ว่าจะตอนทำงาน
พี่ต้อง launch แล้วนะอาทิตย์หน้าเนี่ย
ได้เลยครับบอส เดี๋ยวแก้ตรงนี้เป็นเดียวเสร็จแล้วครับ
รีบเลย ด่วนเลย
ไม่ว่าจะตอนคุยกับเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เย็นนี้มึงมาปะเนี่ย
โอ้โห ไปอยู่แล้วเดี๋ยวเพื่อน ไม่ไปได้ไงล่ะวันนี้ โอ้โห รวมแก๊งขนาดนี้
เออเออเดี๋ยวกูจัดการให้
ไม่ว่าจะตอนคุยกับพ่อแม่
ฮัลโหลแม่
เนี่ยโทรศัพท์แม่ใช้
เอาอีกแล้วแหมเรื่องนี้เราคุยกันหลายรอบแล้ว
ใครโทรมาก็ไม่รู้
มันไม่ต้องทำตอนนี้แม่แม่ก็ปล่อยไปก่อนสิ
ทำยังไงเนี่ย
ตอนเย็นไปทำให้
มันไม่ได้
ไปทำงานแล้วแม่เนี่ยต้องไปทำงานแล้ว
เพราะว่ามันต้องรีบใช้
แค่นี้ก่อนนะแม่ แย่แล้ว ทำไงดีเนี่ย ยิ่งรีบไปทำงานอยู่ด้วย
เมื่อเกิดอุบัติเหตุเรามักจะคิดถึงคนที่เราเพิ่งคุยไป
แฟน พี่ที่ออฟฟิศหรือว่าแม่ดี ใครดีเนี่ย
เกิดเหตุการณ์แบบนี้นึกถึง Insurverse สิคะ เคลมง่ายผ่านวิดีโอคอลจบได้ใน สิบห้า นาที
โห เอ้า
รับใบเคลมทันที สัมผัสประสบการณ์เคลมแบบใหม่ด้วยวิดีโอคอลที่ Insurverse ปล่อยใจจอยแบบชิลๆ เหมือนคุยกับคนที่คุณไว้ใจ คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท insurverse ดอท ซี โอ ดอท ที เอช